ภรรยาเอส กันตพงศ์อัปเดตอาการหลังเข้าผ่าตัดจากกรณีที่ก่อนหน้านี้คริสตี้ คริสติน่าภรรยาของพระเอกหนุ่มเอส กันตพงศ์ออกมาโพสต์ขอกำลังใจจากแฟนคลับให้สามีเข้ารับการผ่าตัดใส่เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติอย่างราบรื่นล่าสุดคิตตี้ได้ออกมาอัปเดตอาการของเอสโดยได้ผ่านโพสต์ครอบครัวพร้อมเขียนข้อความเอาไว้ค่ะว่าฉันขออัปเดตเรื่องการผ่าตัดของสามีได้ผ่านไปด้วยดียังคงอยู่ในอาการเจ็บแผลอยู่บ้างแต่ขณะนี้มีการฟื้นตัวได้ดีไม่มีอาการแทรกซ้อนใดๆซึ่งภาพนี้ถ่ายก่อนการผ่าตัดและวาเลนติน่าเข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุนอย่างจริงจังและให้กำลังใจพ่อของเธอจนถึงในตอนนี้ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนอย่างล้นหลามพวกเราขอบคุณจริงๆค่ะ